ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการสปอยสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 24 นะครับเปิดเรื่องมาในตอนที่ 24 หัวอี้ห้าวและหวังตงทั้งสองคนก็กำลังนั่งฝึกโดยการไหลเวียนพลังวิญญาณกันอยู่นะครับซึ่งหวังตงก็คิดว่าวิญญาณยุทธที่ 2 ของหัวอี้ห่าวที่ได้มาจากทางเหนือสุดช่วยเพิ่มพลังห่าวตงของทั้งสองคนได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวพลังของหัวอี้ห่าวเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่กับใต้หัวปิ่นแล้วหัวอี้ห่าวนั้นก็ต้องระวังตัวให้มากๆและคิดว่าใต้หัวปิ่นจะไม่ยอมลามือง่ายๆอย่างแน่นอนจากนั้นก็อวยพรให้หัวอี้ห่าวผ่านการประเมินเลื่อนขั้นในวันพรุ่งนี้นะครับตัดภาพมาในวันต่อมาหัวอี้ห่าวก็ได้มาทดสอบเลื่อนขั้นของสาขาอาวุธวิญญาณนะครับหลังจากที่การทดสอบของรุ่นพี่ได้จบไปแล้วรอบต่อไปก็เป็นรอบของหัวอี้ห่าวลงประเมินนะครับซึ่งอาจารย์ฟ้านอี้ก็ได้ให้หัวอี้ห่าวนั้นเจอกับรุ่นพี่ถึง3คนไปเลยในครั้งเดียวมันจึงกลายเป็นการต่อสู้3-1ทันทีนะครับอาจารย์ฟ้านอี้ก็ได้บอกไปว่าทำลายการป้องกันของอีกฝ่ายแล้วก็ถือว่าชนะและอาจารย์ฟ้านอี้จะคอยใช้โล่พลังวิญญาณเคลื่อนที่ไปมาคอยป้องกันเองจากนั้นรุ่นพี่ทั้ง3คนและหัวอี้ห่าวพวกเขานั้นก็ได้ลงไปยังสนามประเมินซึ่งหลังจากห้องประเมินได้เปลี่ยนสภาพแวดล้อมเป็นภูเขาแล้วก่อนเริ่มการต่อสู้รุ่นพี่ทั้ง3คนก็พากันขำหัวอี้ห่าวนะครับแต่หัวอี้ห่าวเขานั้นก็ไม่ได้คิดอะไรหลังจากที่ชายโถประกาศเริ่มการประเมินแล้วรุ่นพี่ทั้ง3คนก็ได้เปิดใช้งานวิญญาณยุทธซึ่งทางรุ่นพี่ทั้ง3คนก็เป็นวิศวกรระดับ2เหมือนกับหัวอี้ห่าวเช่นกันนะครับหัวอี้ห่าวเองก็ไม่รอช้าเปิดใช้งานทักษะภาพลวงตาทันทีจากนั้นสร้างภาพลวงตาปืนใหญ่นำวิถีขึ้นมาที่ไหล่ข้างขวารุ่นพี่ทั้ง3คนและทางชายโถก็ต้องตกใจและงงว่าอาวุธวิญญาณของเขานั้นไปอยู่กับหัวอี้ห่าวได้อย่างไรทางหัวอี้ห่าวเขาก็ได้ชาร์จปืนใหญ่นำวิถีเพื่อที่จะยิงรุ่นพี่ทั้ง3คนทางรุ่นพี่ทั้ง3คนที่ได้เห็นแบบนั้นก็รู้ถึงอานุภาพทำลายล้างของมันจากชายโถที่เคยเห็นอยู่แล้วก็ต่างพากันไม่คิดอะไรมากและพากันวิ่งแตกตื่นไปหลบอยู่ที่หลังภูเขาทันทีนะครับหัวอี้ห่าวที่รู้ว่าพวกเขานั้นหลงกลเข้าให้แล้วก็หยุดการชาร์จปืนใหญ่จากนั้นเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วด้วยอุปกรณ์พลังวิญญาณไปยังรุ่นพี่ที่หลบอยู่หลังก้อนหินทางซ้ายจากนั้นเข้าโจมตีอย่างรวดเร็วจึงทำให้รุ่นพี่คนนั้นเสียหลักพลาดท่าและโดนหัวอี้ห่าวใช้กิจพยัคฆ์ขาวจ่อไว้ที่คอจึงทำให้ถูกตัดออกจากสนามประเมินทันทีและที่เหลืออีก2คนที่เห็นเพื่อนของตนนั้นถูกหัวอี้ห่าวเล่นงานเข้าให้แล้วก็พากันเข้ามาโจมตีหัวอี้ห่าวพร้อมกันซึ่งทางหัวอี้ห่าวเขานั้นก็ได้หลบการโจมตีได้ทั้งหมดนะครับระหว่างที่หัวอี้ห่าวกำลังกระโดดหลบนั้นรุ่นพี่ที่มีวิญญาณยุทธหิมะก็กำลังยืนเล็งหัวอี้ห่าวอยู่หัวอี้ห่าวที่เห็นแบบนั้นก็ได้เปิดใช้งานทักษะจิตรบกวนจึงทำให้นางนั้นยิงไม่โดนหัวอี้ห่าวนะครับจากนั้นหัวอี้ห่าวก็ได้ยิงกระสุนที่มีรูปแบบเป็นควนออกไปทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นของรุ่นพี่ทั้งสองคนนั้นมองไม่เห็นทันทีซึ่งหัวอี้ห่าวก็ไม่ได้หยุดการโจมตีและยิงหน้าไม้พลังวิญญาณต่อเลยด้วยความรุนแรงของหน้าไม้พลังวิญญาณทำให้โล่ของรุ่นพี่ทั้งสองคนแตกทันทีนะครับแต่พวกเขาก็สามารถหลบไปได้ซึ่งชายโถและอาจารย์ฟ้านอี้ที่ได้เห็นก็ต่างพากันตกใจ และคิดว่านั่นมันอาวุธวิญญาณแบบไหนกัน อาจารย์ฟ้านอี้จึงคิดไปว่าก็น่าจะเป็นหน้าไม้พลังวิญญาณที่ดัดแปลงมาจากอาวุธลับของสำนักถังแน่นอน ทางด้านหัวอี้ห่าวที่เห็นจังหวะจึงพุ่งเข้าไปโจมตีรุ่นพี่ที่อยู่ทางขวาที่เป็นผู้หญิง รุ่นพี่คนนั้นจึงไม่รอช้าเปิดใช้งานทักษะที่ 1 หมอกหิมะที่เป็นโล่ถึง 5 ชั้น แต่หัวอี้ห่าวเขานั้นก็ได้เปิดใช้งานวิญญาณยุทธที่ 2 จักรพรรดิน้ำแข็งแมงป่องมรกตพุ่งทะลวงเข้าไปเลย และใช้มือป้องกันกระสุนวิญญาณยุทธหิมะอีกฝ่ายทำให้กระสุนนั้นแข็งทันทีนะครับ หลังจากที่หัวอี้ห่าวเข้าถึงตัวของนางแล้วก็ได้โยนนางออกไปจากสนาม และให้อาจารย์ฟ้านอี้รับตัวของนางไว้ ส่งผลให้ในสนามตอนนี้เหลือรุ่นพี่อยู่เพียงคนเดียวนะครับ ทางรุ่นพี่ที่เหลือคนสุดท้ายก็ได้กระโดดขึ้นไปบนอากาศ และเปิดใช้งานทักษะที่ 2 แยกเงาออกเป็น 3 ร่าง หัวอี้ห่าวที่กำลังเคลื่อนไหวก็ได้หยุดการเคลื่อนไหว และเปิดใช้งานทักษะตรวจจับเพื่อคำนวณการโจมตีของอีกฝ่าย หลังจากที่การโจมตีของอีกฝ่ายกำลังมาถึง เขานั้นก็ได้เปิดใช้งานวิญญาณยุทธของจักรพรรดิแมงป่องมรกตร่วมกับทักษะคุมกระเรียนจับมังกรของสำนักถัง จากนั้นควบคุมไปที่กระสุนปืนใหญ่ที่ยิงเข้ามาทำให้กระสุนเปลี่ยนสถานะเป็นน้ำแข็งทันที และจากนั้นหัวอี้ห่าวก็ได้โยนกระสุนที่เป็นสถานะน้ำแข็งกลับไปหารุ่นพี่คนนั้นทำให้อาจารย์ฟ้านอี้ต้องเอาโล่พลังวิญญาณมาป้องกันไว้ให้ แต่ด้วยความรุนแรงจากกระสุนที่หัวอี้ห่าวโยนกลับไปทำให้โล่พลังวิญญาณของอาจารย์ฟ้านอี้นั้นแตกและทำให้รุ่นพี่คนนั้นกระเด็นออกจากสนามไปนะครับ มันจึงส่งผลให้หัวอี้ห่าวชนะในการประเมินแบบ3-1 ไปได้ หลังจากจบการประเมินแล้วหัวอี้ห่าวก็ได้มาหารุ่นพี่เมื่อครู่นะครับ และกล่าวขอบคุณว่าขอบคุณที่ชี้แนะเขา ซึ่งอาจารย์ฟ้านอี้ก็ได้เดินเข้ามาหาหัวอี้ห่าว และก็ได้แนะนำต่อเหล่านักเรียนที่ประเมินว่าหัวอี้ห่าวเขานั้นเป็นศิษย์สายตรงของเขานะครับ และทุกคนก็ต่างพากันปรบมือแสดงความยินดีให้หัวอี้ห่าว ตัดภาพมาในช่วงค่ำหวังตงที่ยืนรอหัวอี้ห่าวอยู่ที่หน้าหอพัก ซึ่งทางหวังตงก็เหมือนจะสวมชุดใหม่นะครับ จากนั้นก็ได้โยนชุดให้หัวอี้ห่าวให้ไปเปลี่ยน และก็ให้เหตุผลว่าเพื่อเป็นการฉลองที่หัวอี้ห่าวผ่านการทดสอบของสาขาอาวุธวิญญาณ เขาจึงจะพาหัวอี้ห่าวไปที่ที่สนุกแห่งหนึ่ง ซึ่งหัวอี้ห่าวก็ได้ถามไปว่าเรียกเซียวเซียวไปด้วยดีไหม แต่ก็ดูเหมือนว่าหวังตงก็จะได้ชวนเซียวเซียวแล้ว แต่นางนั้นก็ได้มีธุระไปด้วยไม่ได้ จากนั้นทั้งสองคนก็ได้มาขึ้นรถไฟพลังวิญญาณ และตรงไปยังเมืองสื่อไหลเคอร์นะครับ ซึ่งหวังตงเขาก็ได้บอกว่านานๆทีจะว่างเหมือนตอนนี้ เราไปเดินเล่นเปิดหูเปิดตากันหน่อยดีกว่า ทางหวังตงเขาก็ได้มีบัตรเชิญชวน แล้วก็ได้มีแผนที่อยู่ในบัตรนะครับ และก็ได้อธิบายกับหัวอี้ห่าวไปว่างานมอบสมบัติจัดขึ้นเพื่อศิษย์หลักของฝ่ายนอก แต่หัวอี้ห่าวเขานั้นก็ไม่รู้ว่างานมอบสมบัติคืออะไรนะครับ ซึ่งหวังตงก็ได้บอกกับหัวอี้ห่าวไปว่ามันคืองานมอบสมบัติที่จัดขึ้นเพื่อโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ของเราโดยเฉพาะ หอเก็บสมบัติคือเวลาที่พ่อค้าแม่ค้ามาขายของ เมื่อเมืองสื่อไหลเคอร์ได้ของดีมา ก็จะเอามาขายให้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ก่อน อย่างเช่นอาวุธวิญญาณ และก็ลือกันว่ามีกระทั่งกระดูกวิญญาณด้วยนะ ซึ่งหัวอี้ห่าวเขานั้นก็ได้บอกกับหวังตงไปว่าเขาไม่มีเงินนะครับ จากนั้นหวังตงจึงได้อธิบายให้หัวอี้ห่าวฟังไปอีกว่า ก่อนที่จะเรียนจบฝ่ายนอกนั้น อย่างน้อยต้องเป็นปรมาจารย์สี่วงแหวนให้ได้เสียก่อน ทางเหล่าพ่อค้าแม่ค้าจึงอยากผูกมิตรกับเหล่าวิญญาจารย์เก่งๆไว้ล่วงหน้า ซึ่งในงานสมบัติจึงสามารถจ่ายทีหลังได้ ถึงจะมีดอกเบี้ยอยู่บ้าง แต่มันก็ไม่ได้มากมายอะไร เพียงไม่นานหวังตงและหัวอี้ห่าวก็พากันมาถึงหอรวมสมบัติแล้วนะครับระหว่างที่ทั้งสองกำลังเดินไปที่หน้าประตูก็ได้มีพนักงานต้อนรับเข้ามาพาทั้งสองเข้าไปนะครับซึ่งหลังจากที่ทั้งสองเดินเข้าไปแล้วมันก็ได้มีคนดูเหมือนกับว่ากำลังสะกดรอยตามและกำลังแอบมองทั้งสองคนอยู่หลังจากที่ทั้งสองคนเข้ามาแล้วพนักงานต้อนรับก็ได้อธิบายให้สองคนฟังว่าหากต้องการจ่ายที่หลังแล้วก็ต้องทำการประเมินที่โต๊ะก่อนซึ่งก็จะวัดตามพลังตบะตอนนี้อายุและประเภทวิญญาณจากนั้นจะมาดูว่าจะสามารถมียอดค้างชำระได้อยู่ที่เท่าไหร่หลังจากที่หวังตงและหัวอี้ห่าวกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วทางหวังตงเขานั้นก็ได้ยอดค้างชำระอยู่ที่ 200,000 เหรียญภูตทองนะครับซึ่งมันก็เป็นยอดสูงสุดในช่วงอายุประมาณหวังตงทางด้านหัวอี้ห่าวทันทีที่พนักงานเห็นชื่อของเขาก็ต้องตกใจและกล่าวว่าท่านหัวท่านได้เป็นลูกค้าที่มีเกียรติสูงสุดของหอรวมสมบัติของเราแล้วซึ่งสิทธิพิเศษที่จะได้รับคือใน1ปีจะสามารถนำสมบัติ1ชิ้นกลับไปได้ตามที่ต้องการนะครับซึ่งทางหวังตงที่ได้เห็นก็ต้องถึงกับอุทานว่าเจ้าถูกรางวัลใหญ่เข้าให้แล้วนะเนี่ยหลังจากนั้นก็ได้มีท่านผู้อาวุโสคนหนึ่งเดินเข้ามาและบอกกับหัวอี้ห่าวว่าหัวอี้ห่าวนั้นได้บัตรสูงสุดก็เป็นการตัดสินใจของโรงเรียนจากนั้นจึงบอกให้หัวอี้ห่าวและหวังตงไปเลือกของที่ต้องการนะครับตัดภาพมาที่หอรวมสมบัติซึ่งหัวอี้ห่าวและหวังตงก็ได้มาเจอเข้ากับทางเป้ยเป้ยและสีซานสือที่พากันมาชมที่หอรวมสมบัติเช่นเดียวกันซึ่งทางเจียงหนานนานางก็มาทันทีที่ซานสือเห็นเจียงหนานนานเขาก็วิ่งตามเจียงหนานนานไปทันทีนะครับและทิ้งท้ายกับเป้ยเป้ยว่าอย่าลืมให้ถังหยานั้นดึงเจียงหนานนานเข้าเป็นสมาชิกของสำนักถังด้วยทางพี่หนอนใหม่เทียนเมิ่งที่ได้เห็นซานสือนั้นคลั่งรักก็ถึงกับพูดว่าเจ้าหมอนี่รักเดียวใจเดียวเหมือนข้าเลยไม่มีผิดทางด้านจักรพรรดิน้ำแข็งแมงป่องมรกตที่ได้ยินพี่เทียนเมิ่งกล่าวอย่างนั้นก็ถึงกับเชื้อออกมาอย่างรุนแรงจากนั้นหัวอี้ห่าวจึงถามเป้ยเป้ยไปว่าศิษย์พี่สีซานสือเข้าร่วมสำนักถังอย่างนั้นหรือเป้ยเป้ยจึงบอกไปว่าเพื่อให้ได้อยู่กับเจียงนานๆแล้วเขาไม่ยอมเลื่อนชั้นขึ้นปีที่5และถ้าเขานั้นไม่ใช่ศิษย์หลักคงถูกไล่ออกไปนานแล้วจากนั้นศิษย์พี่เป้ยเป้ยก็ได้ขอตัวก่อนและเดินจากไปนะครับทางหัวอี้ห่าวและหวังตงก็ได้พากันไปดูของต่อระหว่างที่เดินอยู่พี่เทียนเมิ่งก็ได้มองไปเห็นกระดูกวิญญาณแขนขวาของหมีน้ำแข็งระดับพันปีนะครับและบอกกับจักรพรรดิแมงป่องไปว่ามันคือกุญแจเปลี่ยนโชคชะตาและไขประตูหัวใจของเจ้าด้วยนะแต่จักรพรรดินางก็ไม่ได้สนใจนะครับอยู่ๆพี่เทียนเมิ่งและจักรพรรดิน้ำแข็งแมงป่องมรกตก็ได้ตกใจที่ได้เห็นกระดูกวิญญาณอีกชิ้นที่เต็มไปด้วยแสงประกายสีทองและคิดว่ากระดูกวิญญาณชิ้นนี้ไม่เลวเลยทีเดียวซึ่งมันก็คือกระดูกวิญญาณของพญามังกรทองนะครับอายุของมันก็อยู่ที่10,000 ปีและมันก็เป็นธาตุแสงเสียด้วยหัวอี้ห่าวจึงคิดว่ามันเหมาะกับหวังตงสุดๆทันทีที่พวกเขาเห็นราคาก็ต้องตกใจเพราะราคาของมันอยู่ที่ 9,500,000 เหรียญภูตทองเลยทีเดียวหัวอี้ห่าวจึงคิดว่าเขานั้นจะใช้สิทธิ์ของตนแลกให้หวังตงแต่หวังตงเขาก็ขอปฏิเสธนะครับซึ่งเขานั้นจะใช้เงินของตัวเองซื้อแต่หัวอี้ห่าวเขาก็ได้บอกไปว่า พวกเรานั้นอยู่กลุ่มเดียวกัน เขากับเซียวเซียวนั้นมีกระดูกวิญญาณแล้ว แต่วิญญาจารย์สายโจมตีหลักของกลุ่มอย่างหวังตงนั้นยังกลับไม่มี หัวอี้ห่าวจึงอธิบายไปอีกว่า ยิ่งไปกว่านั้นตนและหวังตงก็เป็นคู่หูกัน ที่สามารถประสานวิญญาณยุทธกันได้ หากพลังของหวังตงแข็งแกร่งขึ้น ก็ถือเป็นการเพิ่มพลังของพวกเขาทั้งสองคนเหมือนกัน แต่หวังตงเขาก็กังวล หากหัวอี้ห่าวเอาของที่ล้ำค่าก็ยิ่งติดค้างโรงเรียนมากขึ้น แต่หัวอี้ห่าวเขาก็ยอมและแลกกระดูกวิญญาณให้กับหวังตงเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่หวังตงตกลงเอาสิ่งที่หัวอี้ห่าวจะแลกให้แล้ว หวังตงจึงถามหัวอี้ห่าวไปว่าเขานั้นเหลือยอดที่ใช้ได้อยู่ หัวอี้ห่าวนั้นอยากได้อะไร อยู่ๆก็ได้มีเสียงของจักรพรรดิน้ำแข็งแมงป่องมรกตบอกให้หัวอี้ห่าวไปที่ตู้ที่3ซ้ายมือนะครับ และบอกให้ซื้อมันมา ซึ่งมันก็คือเมือกวานพันปี ตัดภาพมาทางโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ฝ่ายในหมาเสี่ยวเถาที่ได้ยินข้อมูลจากผอ.เยี่ยนว่าทักษะน้ำแข็งที่ทำให้หมาเสี่ยวเถาแข่งในวันนั้น มันก็มาจากหัวอี้ห่าวนะครับ นางที่รู้แบบนั้นก็ดีใจใหญ่และคิดว่าหากเป็นแบบนั้น นางก็จะสามารถเข้าร่วมการประลองวิญญาณยุทธของดินแดนได้แล้ว จากนั้นนางก็รีบบินตรงไปหาหัวอี้ห่าวที่เมืองสื่อไหลเคอร์ทันทีนะครับ ทางหัวอี้ห่าวและหวังตงพวกเขาที่ได้แลกของเรียบร้อยแล้ว และกำลังจะกลับไปที่โรงเรียน จึงพากันมารอรถไฟพลังวิญญาณ เพื่อที่จะกลับไปที่โรงเรียนนะครับ ระหว่างที่รถไฟมาถึงไฟในเมืองก็ได้ดับลง หัวอี้ห่าวจึงบอกให้หวังตงระวังด้วยนะ มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล จากนั้นทั้งสองก็ได้ก้าวขึ้นรถไฟไป ซึ่งระหว่างที่รถไฟกำลังเคลื่อนตัวออกไปนั้น ก็ได้มีบุคคลลึกลับสวมชุดคลุมลุกขึ้นมา และกำลังตรงมาทางพวกหวังตงและหัวอี้ห่าวนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 24 นะครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ